สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับรวยคูณทองหนึ่งหกแปด Channel ครับ วันนี้จะพาชมเหรียญเมตตาบารมีบล็อกทองคำครับ บล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดาจะแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้เรามาชม ทั้งหน้าและหลังนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังความแตกต่างระหว่างบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำเรามาชมบล็อกทองคำก่อนครับระหว่าง นี่นะครับ คำว่าเมตตาบารมีนี่จะ มีรอยขยักเหมือนปั๊มขยื่นนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีเงาซ้อน คำว่าเมตตาบารมีนี่ครับคำว่าบารมีนี่จะชัดมาก เป็นเงาซ้อนขึ้นมาเหมือนปั๊มขยื่นนะครับ นี่คือบล็อกทองคำนะครับ เนี่ยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบล็อกธรรมดาครับว่าบล็อกธรรมดานี่นี่ครับ บล็อกธรรมดาจะไม่มีเงาซ้อนของ ตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับบล็อกทองคำก็จะแพงกว่านิดหน่อย สำหรับคนที่เล่นหาหรือคนที่ได้จองไปแล้วก็ส่องดูได้ครับ โอเคจุดที่สองครับจุดที่สองยังอยู่ที่ด้านหน้า ตรงนี้เลยนะครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ วิ่งมาหานี่ จาก ขวา มือผมนี่วิ่งขึ้นมาตรงนี้จะเป็น เส้นขีด หรือว่าเป็นขอบสองอยู่สองชั้นนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้น นี่นะครับชัดเจนนะครับตรงบนตัวหนังสือนะครับ บล็อกทองคำ เหมือนมีเส้นซ้อนของขอบเหรียญอีกทีหนึ่ง นะครับจะมีจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับตรงระหว่าง บนสระอา ของคำว่าเมตตานะครับ นี่ครับจะให้ดูเหรียญบล็อกธรรมดาครับ บล็อกธรรมดาจะเป็น เส้นขอบที่คมกว่า นะครับโอเคนะครับ จุดต่อไปครับจุดต่อไปเราไปดูที่ด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญ เดี๋ยวจะส่องให้ดูก่อนนะครับ ยันแบบนี้ นี่ครับเดี๋ยวดูเหรียญบล็อกธรรมดาทีนี้ ครับมีใครสังเกตเห็นความแตกต่างไหมครับ อ่ะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ ความแตกต่างระหว่างบล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดาคือตัวหนังสือ นะครับตัวหนังสือเนี่ย คำว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา และก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวหนังสือจะมีความ มีเส้นมีหาง นะครับเดี๋ยวส่องให้ดูครับ จะมีความอ่อนช้อยกว่า บล็อกธรรมดานะครับสำหรับบล็อกทองคำนี่ ดูหางงองูนะครับตวัดขึ้นไป นี่ชัดเจนไหมครับหางงองู ออ่าง สระอุ ทอทง นี่ครับจะมีหางที่ตวัด แทบทุกตัวนะครับ เนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดู บล็อกธรรมดาตัวหนังสือของบล็อกธรรมดา ตัวหนังสือของบล็อกธรรมดา นี่ครับ ตวัดน้อยกว่ามีความอ่อนช้อยน้อยกว่าบล็อกทองคำนะครับ นี่ครับเห็นไหมหางงองูนี่จะไม่มีเลยสำหรับบล็อกธรรมดา นะครับจุดต่อไปครับจุดต่อไปสังเกตที่ขอบเหรียญ นะครับขอบเหรียญบล็อกธรรมดานี้จะมีเส้นขนแมว ด้านหลังนะครับของด้านหลังของด้านหลังของเหรียญ จะมีเส้นขนแมว เนี่ยวนเต็มขอบเลยครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยชัดเจนนะครับ บล็อกธรรมดาเส้นขนแมวจะเยอะมาก นะครับหรือบางท่านก็เรียกเส้นสายฝน นี่นะครับชัดเจนนะครับ นี่ครับไปดูบล็อกทองคำครับบล็อกทองคำ จะละเอียดและก็ เนียนกว่าครับคือเส้นขนแมวแทบจะไม่มีเลย รอบๆขอบของเหรียญด้านหลังเห็นไหมครับ ถึงจะมีก็มีน้อยนะครับบล็อกทองคำ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับ สำหรับเหรียญเมตตาบารมี สี่จุดนะครับสี่จุดที่ผมสังเกตเห็นและก็มีความชัดที่แตกต่างกันระหว่างบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำ ด้านหน้าอยู่สองจุดแล้วก็ ด้านหลังอีกสองจุด นะครับใครที่ได้จองไปแล้วกับรวยคูณทองหรือว่ามีเก็บอยู่แล้วลองไปส่อง ลองไปส่องเหรียญของท่านดูนะครับว่าความแตกต่าง จะเหมือนที่ผมบอกไหมสำหรับบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำนะครับราคาก็จะแตกต่างกันเรื่อยๆบล็อกทองคำก็จะมีราคาแพงกว่า นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชม รวยคูณทองหนึ่งหกแปด channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ